ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น
เฮามาพบกันในคลิปที่สองเนาะแต่ว่าคลิปนึงที่เจ้าอาจจะบ่ได้เบิ่งเพราะว่าค่อยบ่ได้บันทึก <laughs> คลิปนี้เฮาก็สิได้มานำเสนออ่านักฮ้องน้องใหม่ที่กำลังมีกระแสอยู่ตอนนี้เนาะถือว่าโด่งดังอยู่ในทาง TikTok เนาะและก็ YouTube ที่กำลังอ่ามีเพลงออกมาเพลงหนึ่ง สอง สามเพลงเลยล่ะนะที่หลายคนก็อาจจะคุ้นหูคุ้นตากันเนาะมาพบกับเขาเลยนั่นก็คือ หยุดสาละวันอันนี้รอบที่สองอันนี้นะ
ต้องต้องเลยเด็
<laughs> รอบที่สองที่เราได้ได้เออมาใหม่อีกทีนี้ลืมบันทึกคลิปไปเลยเว้าไปเกือบสุดเลยก็อ่ะสบายดีแฟน
มาใหม่อีกพี่น้อง สบายดีพี่น้องเด้อ
เอฟ ซี ก่อน
เอฟ ซี ทุกคนสบายดีจ้า
ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาว
ฝั่งลาว
แล้วก็เวียดนาม
โดย
ทั่วโลกเลยเนาะที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้
โดยโดย
อ่าแนะนำตัวเองยุทธสาละวันนะมาจากแดนดินสาละวันแดนดินแดนสาละวัน
ไข่คำแลไก่
อัน
หืม
อ่าสาละวันนี่มีคำขวัญอยู่บ่สาละวันชื่อมีมีอยู่บ่คำขวัญแขวงสาละวันนี่
มีอยู่อาจจะน้องบ่ฮู้จัก
เออน้องอยู่แขวงสาละวันแต่น้องบ่จักบ่จักคำขวัญแขวงสาละวัน โอเคน้องเป็นคนบ้าน
บึงคามอ่ะ
บ้านบึงขาม
โดย
เมืองสาละวันแม่นบ่แขวงสาละวันเนาะตอนนี้อายุ
โดยแขวงสาละวัน โดย อายุยี่สิบปีเต็ม
เก้าปีเต็มเกิดปีพันเก้าร้อยหรือเกิดปีสองพัน
โดย เก่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ้วนโมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์ปีสองพันเอ็ดบ่
เฮ้ยบ่แม่นวะ เออปี
<laughs> เออเกิดปีพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแต่อายุห่างกันเก้าปีจูเบิ่งแน่โอเคอ่าเฮามารู้จักกับยุทธสาละวันกันเบื้องลึกเบื้องหลังเลยอันตอนตอนนี้เนาะเป็นนักฮ้องเป็นศิลปินแต่ว่า
โดย
ประกอบอาชีพไปเลยอยู่ตอนนี้นะ
ก็บ่
อาชีพที่ว่าเฮาเฮ็ดพร้อมกับทั้งเป็นนักฮ้องพร้อมตัวนี้นะอาชีพหลักๆเออ
หลักๆก่อสร้าง
เฮ็ดงานก่อสร้างคือเฮาได้เห็นอยู่ในคลิป
โดย
TikTok เนาะที่น้องได้ฮ้องเพลงแล้วก็อ่ามีการไปโบกปูนโบกไปเลยแหละเฮ็ดงานก่อสร้างที่เฮาเห็นกันนะอันนั้นคือชีวิตจริงของทางยุทธสาละวันเนาะ
โดย โดย
ตัวจริงก็น่าฮักแล้วก็เป็นตาแพงนะเออประมาณนี้
<laughs>
<coughs> แล้ว
โดย
อ่ามักฮ้องเพลงมาแต่มาแต่น้อยบ่หรือว่าหากะหากะเริ่ม
โดยแต่น้อยเลย
โอ้
แต่น้อย
มักฮ้องมาแต่น้อยแต่ก็บ่มีโอกาสได้หากะเมื่อรู้จักกับโลกโซเชียลว่างบางบางปีผ่านมานี่ก็เลยได้อ่าได้มีกระแสเกิดขึ้นเนาะแล้วก็ได้ฮ้องเพลงอัพลง
โดย แม่นได้
ตอนตอนนี้มีมีเพลงเป็นของตัวเองจักเพลงแล้ว
เพลงเพลงหนึ่งแล้วก็ไปฟีดกับไอ้สามีโอพีเพลงหนึ่ง
อ๋อเป็นเพลงตัวเองเพลงนึงคือเพลงไม่โทษเธอแม่นบ่
โดยแม่น
อ่าเป็นเพลงอ่าซิงเกิลทำอิฐเลยของยุทธสาละวันเนาะที่เฮ็ดออกมาแล้วก็มีอ่า
โดย
featuring กับซามิโอพี
โดย
อ่าเพลงไปเลยก็ลมหนาวเดือนสิบสอง
ผมเอาเดือนตุลาวะ
ลมหนาวเดือนตุลาเดือนสิบเอ็ดก็ลมตองเดือนสิบสองลมตาวประมาณนี้นะในเนื้อเพลงอ่ะไปฟังกันได้เนาะ
<laughs>
และก็ไวๆนี้อ่ะสิมีซิงเกิลออกมาอีกแล้ว
โดยออกมาอีกแล้วเป็นแนวอินดี้อ่ะ
แม่นบ่ แนวอินดี้เต็มๆเลย
โดย
อ่าได้ยินข่าวว่าเพลงนี้จัดแบบอลังการงานสร้างเลยนะ
แม่นเลยได้คนเขียนเพลงแบบโอ้ยบ่แม่น
เออ
โอ้ย
คนเขียนบอส
ได้คนเขียนบทแบบจังสีเลยระดับต้นๆของประเทศลาวเลยนะนี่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 เป็นไผไปบ่ได้ดอกนี่
เนี่ย น่าโอเคอ่าเพลงนี้น่ะตอนนี้น่ะพร้อมแล้วมันบ่เฮ็ดแล้วเบิดแล้ว
โดยพร้อมแล้ว
master แล้วเสียงนะแต่ว่ากำลังสิถ่าย
โดย
เอ็ม วี
โดยกำลังสิถ่าย
ปี
เอ็ม วี
ปีหน้าได้ใช่ไหม
โอ้สิปล่อยสิปล่อยมาเลย
สิปล่อยวันที่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดไอ้
ปล่อยวันที่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดคือบ่ปล่อยวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด
เฮ้ย
โอเคเนาะเพราะว่าเพื่อเพื่อเวลาตัดต่อเพราะว่าถ่ายทำว่าตอนนี้เฮาก็มาเกมเกมเกมการถ่ายทำแล้วก็เขียนบทเขียนเสียงแล้วใช้เวลาถ่ายทำอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
โดยโดยโดย โอ
อ่าตาม้ตามที่แม่นล่ะวะเออใช้เวลายาวนานเพราะว่าจัดฉากที่แบบอลังการงานสร้างแล้วก็เป็นเป็นซีรีส์เพลงแบบยาวๆเลยนะ
โดยโดย
ตามอ่ะเพลงเพลงจะมีประมาณสองเพลงแม่นบ่ที่ว่าเป็นเป็นเพลงเป็น เอ็ม วี นะนะ
แม่น
จบภายในสองเพลงอ่ะเป็นเรื่องนึงหรือว่าสามเพลงพุ่นแหละประมาณนี้
แม่น โดยโดยประมาณนั้น
อ่า
ต้องติดตามต่อจาก
ติดตามได้ทางเลยเพลงนี้สิปล่อยทางสองทางเลย
ทางช่องหยุดสารวัน
ทางสองยุทธ
แล้วก็
YouTube ช่อง YouTube ยุทธสารวัน
ช่อง โดยโดยโดย
อ่าไปติดตามได้อยู่ฮะแล้วก็ปล่อยทาง
ปล่อยทาง
ยูทูบ
อืม
อ๋อสตรีมมิ่งอ่าไปรับ
อ่า
สตรีมมิ่ง
ฟังเสียงแบบ master ทางไอ้สตรีมมิ่งเพลงอ่าของแอปต่างๆได้บ่สิเป็นจุบ Spotify ไปฟังได้เลย
โดย <laughs>
แล้วก็ เอ็ม วี นี่ติดตามได้ทาง YouTube
โดย
นะแล้วก็ช่องทางทาง TikTok TikTok ก็อาจจะได้ฟังเนาะอ่าแล้วก็ได้เบิ่งเล็กๆน้อยๆนะ
แม่นแม่นแม่น เล็กๆน้อยๆโดยโดยโดย
อ่าพอพอดีหอมปากหอมคอประมาณนี้นะ อ่ายุทธยุทธสารวันนี่เป็นเป็นซื้อดั้งเดิมหรอหรือว่าหากะหากะตั้งตอนเป็นเพลงมานี้
ห้ากะห้ากะตั้งน้องน้องเพิ่งตั้งตั้งใน
โอ้
TikTok ตั้งขึ้น TikTok เออหยุด
ยุทธ
หยุดหยุดสารวัน
โอ้แต่ซื้อซื้อแท้ๆละซื้อนั่นเลย
นี่ล่ะหยุดสารวันโดย
ซื้อยุทธนี่บ่พ่อแม่ก็เอิ้นยุทธ
หยุด
หมู่ครูก็เอิ้นยุทธ
หมู่คู่เอิ้นเชืองเออน้องตาน้องเชืองเขาเอิ้นเชือง
อันนี้อันนี้เดี๋ยวนี้เศร้าเซิงแล้วบ่
เดี๋ยวนี้เซา
เศร้าแล้ว
เซา
อาฉลาด
อ่าหมู่ครูเอิ้นเซิงเนาะเบาเซิงเบาเซิงคันผู้ไทยก็เอิ้นเซิงเซิงเซิงประมาณนี้นะอ่าแต่ว่าซื้ออีหลีก็คือซื้อยุทธซื้อเฮาเฮนเด้ซื้อนั่นเลย
ชื่อหยุดเขียน
ยุทธกะซื้อยุทธกะเฮาเฮน
โดย
ซื้อลิ้นกะยุทธเนาะซื้อแท้กะยุทธนะเอิ้นเอิ้นสั้นๆยุทธเอิ้นยาวๆกะยุทธประมาณ ນາມສະກຸນນາມສະກຸນສາລະວັນເນາະເພາະວ່າເປັນຄົນແຂວງສາລະວັນ ອັນນີ້ເປັນ ລູກຫຼານ ທາງອ່າສາລະວັນເນາະ ແມ່ນເລີຍກໍ ຝາກຕິດຕາມນ້ອງແນ່
ໂດຍ ໂດຍໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ນະສຳລັບ F C ທາງຝັ່ງລາວແລະກໍຝັ່ງໄທ
ໂດຍ
ອັນນີ້ຄືຂ້ອຍກໍແຕ່ເກົ່າຂ້ອຍກໍເຫັນຢູ່ໃນແຕ່ TikTok ອືມເພາະວ່າກໍຫຼິ້ນ TikTok ກໍເລີຍເຫັນນ້ອງຮ້ອງເພງໂອ້ມ່ວນເດ້ມື້ນີ້ກໍໄດ້ມາສຳຜັດຕົວຈິງສຽງຈິງ ໂອ້ຫຼໍ່ເວີຍມາ ເຫັນແລ້ວ ແຕ່ວ່າຫຼໍ່ຫ້ອງຈະຄ່ອຍໜ້ອຍໜຶ່ງນະ ອັນນີ້ມີຫຼໍ່ຊ້ຳຄ່ອຍຄັນຫຼໍ່ຫຼໍ່ຊ້ຳຄ່ອຍນີ້ປະໂທເບີໜຶ່ງເລີຍນະອັນນີ້ນະ <laughs> ອ່ະສຳລັບຜົນງານເພງໃໝ່ນີ້ນະ
ໂອ້ ໂດຍ
ໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າໄປເຮັດດົນຕີຢູ່ຕ່າງປະເທດຜູ້ໃດແມ່ນບໍ່
ແມ່ນນ່ະ ຢູ່
ໂອ້ມາ ເຮັດ
ເອີ
ไทยผิดกฎหมาย
ອີອີອິດສະຣາເອວອິດສະຣາເອວ
มาจาก เออเพลงนี้ได้บินห้ามฟังของไปเฮ็ดดนตรีมาแต่ประเทศไทยเนาะ
โดย
อ่า
โดย
โปรดิวเซอร์อยู่ทางฝั่งนั้นนะสำหรับดนตรีเนาะแต่แต่เพลงนี้เขียนเองแม่นบ่
โดย โดยเขียนเอง
อ่าเพลงแต่งเองเขียนเองทำนองเอง แต่ว่าดนตรีห้ามไปเฮ็ดอยู่ฝั่งนั้น
โดย โดย
ในตอนนี้เพลงก็ master แล้วหลายคนก็เยอะฟังแล้ว แต่อดเจอล่อเนาะตอนนี้ยังหาฟังบ่ได้ดอก
โดย
แต่ค่อยได้ฟังแล้วเพลงนะ <laughs> หมุนโคตรๆหมุนเลยนะต้องติดตามใน เอ็ม วี เต็มประมาณวันที่
บอกชื่อเพลงไปเลยก็ได้
สิบห้า เดือน สิบเอ็ด ชื่อเพลงว่า ไม่โทษเธอ
โอ้ยไปพามเจ็บสิตายจะยังบ่ลืม
เจ็บสิตายใจยังบ่ลืมนะ
โดย
หรือภาษาไทยก็เจ็บชิเตอร์เจ็บชิใจบอกภาษาไทยเลย
ภาษาผู้ไทยก็เจ็บสิตาย เจ็บสิตายใจเจอยังมีลืมอันภาษาผู้ไทยเอออันนี้ก็คือซับซับธรรมดาลาวลุ่มธรรมดาก็เจ็บสิตายใจยังบ่ลืมประมาณนี้ติดตามไวๆนี้ทางช่องหยุดสาละวัน
น่า โดย
โอเค คลิปนี้ก็สิมอบเป็นผลงานเพลงส่งท้ายแบบสดๆจากหยุดสาละวัน ที่ เอฟ ซี กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ บางคนก็เยอะฟังเสียงสดๆเฮาไปฟังกันเลยเดี๋ยวเฮ้อเพลงเฮ้อหยุดเป็นคนเลอะมาสิเอาเพลงไปเลยส่งท้ายมื้อนี้
สาวจันกังโก
ไม่อยากจะคิด
โอ้สาวจันกังโกบมา มาฟังแบบดิบๆกันเลยนะ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเก็บตัวคือกูสีห้องนี่นะ <laughs> กูสมาร์ทคอตัวอ่ะไปไปฟังเพลง
ไม่อยากจะคิดสงสาร ไม่อยากจะคิดสงสารมาเห็นสาวจันนางซึม มีแฟนแล้วเขาก็ลืม เขายืมร่างกายสาวจันเชยชม หมดสิ้นความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลม สาวจันคร่ำครวญจกตมเขาเบื่อเขาชมหนีไปไม่ลายามเข้าป่า ปีนั้นนายน้อสาวจันเจ้ากังกบซอง ให้เขาลองจดน้ำเบิดทุกท่า ทุกท่าโอ้ยทุกท่าทุกท่าเขากินแล้วแแซวนี้อ้ายคนหวังดีค่อยเตือนค่อยห้ามสาวจันคนน้ำเจ้าเครียดในพี่เขากินแล้วหนีกังโกพ่อวอพ่อวอโอ้ยพ่อวอพ่อวอเธอเขาโอยอจังแม่นสมหัวอกเจ้าตรมชมใจไอเดหัวอกเจ้าเพสมใจอายสมใจอายจบแล้วจ้า
แงบแงบโอ้สุดยอดมากเลยเนาะเสงอื้อหืออย่างกับลูกพรศักดิ์ส่องแสงเลยนะเนาะกับเพลงนี้กับอะไรอาวรณ์ถึงทางอาจารย์พรศักดิ์ส่องแสงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วแน่เนาะคิดฮอดคิดถึงเนี่ยเลิกอะเพิ่นจากเฮาไปแล้วแต่กับความทรงจำดีๆสำหรับผลงานเพลงมนๆที่ยังฝากไว้เนาะเป็นตำนานสาวจันทร์กังโกบเนาะมื้อนี้ถ่ายทอดออกมาจากยุทธสารวันเป็นเวอร์ชั่นแบบดิบๆเพื่อฟังนี่ม้วนมีม้วนกะที่ชมเอาอยู่นี่แหละโอเคส่งกันสุดท้ายสำหรับคลิปนี้อ่าสำหรับสาวคนเลอที่กำลังหมายปองยุทธสารวันนะตอนนี้ชูเยียกละจะหน้าจอกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์และก็กระทืบมาหัวเจอให้ยุทธสารวันบ๊ายบายพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น เราจะคุยกันทั้งคืนจนชั่วฟ้าสางโอ้.